เกมนี้เป็นไงคะเพียว
ค่ะ เกมนี้เราค่อนข้างออกตัวได้ช้าค่ะเอ่อด้วยสภาพร่างกายเราที่แบบอาจจะเจอศึกหนักมา สองสนามค่ะ ก็เลยแบบทำให้เราแบบออกตัวได้ค่อนข้างช้าในในแมตช์นี้ค่ะ หนูว่าเขาคือเขาตั้งใจที่จะมาแก้เกมเราแบบอย่างดีมากๆ คือแบบตั้งใจที่จะมาเอาแมตช์นี้เลยอะเพราะว่าด้วยความที่ วี เอ็น แอล เขาก็คือแพ้เราไปใช่ไหมคะ หนูว่าทุกๆทีมก็คือเขาพยายามแก้เกมเรา คือถ้าเกิดเขา เอาชนะเราได้เขาก็คงแบบ ประสบความสำเร็จแล้วอะณณณตอนนี้นะคะ หนูก็รู้สึกว่าเขาทำการบ้านมาได้ค่อนข้างดีค่ะ แล้วบวกกับที่เราวันนี้เราอาจจะแบบหลุดฟอร์มตัวเองไปค่อนข้างเยอะค่ะ
ก็วันนี้ถือว่าเราเริ่มต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะเหมือนแบบเรายังหนืดหนืดเหนื่อยๆไปนิดนึงในเซตสองแล้วก็เออเซตหนึ่งแล้วก็เซตสองค่ะเซตสามเราก็ สามารถคุมเกมได้เป็นของเราแต่ว่าเซตสี่เราก็พลาดเองนิดเดียวค่ะ
อืมหนูว่า อาจจะด้วยยังไงสภาพร่างกายเราด้วยมั้งก็ก็มีส่วนตรงนี้ด้วยแต่ว่ายอมรับว่าทีมอะแคนาดาวันนี้เขาก็เล่นดีเขาแบบจับ จับทางเราได้หมดเลยแล้วก็ของเราและทีมเราก็อาจจะมีข้อผิดพลาดอย่างที่บีมน้องพูดไปตรงนี้ค่ะ
เออหนูคิดว่าวันนี้คือก็เป็นเกมที่หนักหนักเหมือนกันค่ะเพราะว่าหลังจากที่เราเจอโดนแล้วเราก็พัก มันมันก็ยังฟื้นฟูได้